รื่องอะไร ไปลงดาวอังคารแล้วนะฮะ หุ่นยนต์อวกาศเนี่ย ส่วนหนึ่งนะวัตถุประสงค์หนึ่งวัตถุอย่าง แต่วัตถุประสงค์หนึ่ง ที่ต้องเอา เอาไปหุ่นยนต์ตอนนี้ได้ไหม นะเตรียมที่อพยพอะไรเขาคงคิดว่าโลกคงอยู่ไม่นานเหมือนกัน พวกเราเนี่ยแหละ ช่วยกันทำลายมองการไกลไปถึงขนาดนั้น นะครับเป็นดวงจันทร์เป็นดาวอังคารกำลังจะตอนนี้กำลังจะไปสำรวจที่เคยได้ยินดาวพฤหัสนะฮะตรงนั้นน้ำมีน้ำคนมากขึ้นจะอยู่กันไม่ไหวต้องหาที่อยู่เพิ่มเติมว่าเดี๋ยวนี้ก็โลกก็ไปไกลแล้วนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมประมาณสักสามร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม มาก ในอังกฤษ สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาใช้ไม้สอยอะไรเนี่ยฮะตู้เย็น นะครับ สร้างสะดวกในความเป็นอยู่ของเรา นะครับเขาเรียก เรื่องที่ที่เราเราเรียนกันนะไป เอาสัตว์นะครับ เวียดนาม มาเลเซียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ